สบายดี วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนาปีสองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้อยู่อุดรเนาะ อ่า อาทิตย์หนึ่งพบพ้อกันเทื่อหนึ่งเนาะไอ้ละ Ailao YouTube เงินออกอากาศให้พ่อแม่พี่น้อง เนาะ อยู่อุดรประเทศไทย อุดรประเทศไทยเด้อ This is uh, Udon City of Thailand. มื้อนี้ออกอากาศ อ่า Aujourd'hui c'est le vingt et un juin deux mille vingt et un. Ici c'est euh, Udon. C'est Udon en Thaïlande. C'est la ville de Udon de Thaïlande. Voilà, ici c'est la route de Posi. La route de Posi, c'est à la grande route, le, de grande route directement à de nord jusqu'à est, jusqu'à l'est de l'Udon. Ici, c'est c'est central de la ville Udon Thani, Thaïlande. Udon, c'est situé par plus loin que Vientiane, Laos. À peu près euh, soixante kilomètres loin.
อ่ามื้อนี้ ถ้าว่าภาษาต่างประเทศหน่อยนึงเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ก็ชาวลาว เนาะชาวลาวที่ว่า ไปอยู่ต่างประเทศ หนุ่มเนาะหนุ่มน้อยที่ว่า เป็นเสื้อชาติลาวแต่สัญชาติฝรั่งเศสหรือสัญชาติอังกฤษ ถือว่า อาจจะบ่สามารถเข้าใจภาษาลาวได้ หลายเท่าภาษาฝรั่งเศสเนาะภาษาของตัวเอง ก็เลยเว้าให้ฟังว่าอัน อยู่นี่มันเป็นหยังเว้าแบบง่ายๆว่ามันอยู่ไสเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวลาวก็คือพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นชาวลาวอยู่ ภายในประเทศสปปลาวหรือชาวลาวอยู่ต่างประเทศได้ฮู้ได้เห็นนำกัน ว่าสถานการณ์ การระบาดโควิด สิบเก้า อยู่อุดรนี่มันเป็นแนวใด เนาะ มาฮอดปัจจุบันนี้ก็ถือว่า เฉพาะมื้อนี้ก็ถือว่า คือเรื่องการติดเชื้อหันก็ถือว่ายังมีอยู่ แบบคนหนึ่งสองคนต่อมื้อเนาะ คือเฉพาะเมืองอุดร แต่ว่าก็ การดำรงชีวิต การดำรงชีวิตก็ถือว่าตอนนี้เป็น จะว่าเข้าข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปกติ เนาะรถรางพาหนะ ก็ถือว่าสัญจรอยู่ใน ตัวเมืองนี่สมควรแล้วเพียงแต่โรงเรียน เนาะโรงเรียนหันยังวันเปิด เนาะคันโรงเรียนยังวันเปิดหันก็ถือว่า รถก็บ่ติดปานใดก็เพราะว่าเด็กน้อยเขาบ่ได้ไปโรงเรียนพ่อแม่บ่ได้ไปส่งโรงเรียนเด้ การสัญจรก็ยังไคอยู่ เนาะถ้าเมื่อใดโรงเรียนเปิดนี่ก็ถือว่า สถานการณ์ถือว่า มาแบบปกติแล้วบาดนี่นะเนาะ เอา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำกัน ว่าสถานการณ์ การระบาดโควิด สิบเก้า เนาะ อยู่สปปลาวเอออยู่ อ่าอ่า อุดรประเทศไทยเป็นอะไรส่วนอยู่สปปลาวหันข้าพเจ้าก็พอได้ติดตามนำข่าวนำ อันนั้นนะครอบครัวที่ว่าส่งข้อมูลมาก็คือว่า ก็ บางมือก็เป็น คนหนึ่งสองคนบางมือก็ อยากว่าหลายสมควรเนาะเจ็ดแปดคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ เนาะ ก็ถือว่ายังบ่ทันหยุดยั้งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการ อันนั้นซักยา อันวัคซีน เนาะซักยาวัคซีนหันก็ถือว่าดำเนินไปปกติ ซักอยู่ทุกมื้อแล้ว ก็ถือว่า ซักอันนั้นโดยเฉพาะแม่นบรรดาเมือง ที่มีความเสี่ยง เมืองนี้เมืองก็คือกับเมืองที่ว่าสีแดงอะไรเนาะ มีนครหลวงเวียงจันทน์ สะหวันนะเขต เนาะ แล้วก็ ปากเสจำปาสักแล้วก็ ห้วยทรายเนาะ ห้วยทรายบัวแก้วหั่นแหละ ก็ถือว่า เมืองดังกล่าวก็ถือว่าเพิ่น จะถือเป็น อันนั้นนะ อันระบาดพิเศษจึงว่าเพิ่นต้องระดมซักให้มัน ให้ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองนี้หั่น เล็งก่อนหมู่ เพื่อบ่ให้ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นี่มันขยายออกไปกว้างขวาง เนาะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ถือว่าตอนนี้คึกคืนในการฉีดยาวัคซีนเนาะ ป้องกันโควิด สิบเก้า มียาอย่างแด หนึ่งก็เป็นยา ซีโนฟาร์ม เนาะสองแล้วเป็นยาเอสตราเซเนกา สามแล้วเป็นยาไฟเซอร์เนาะ มีสามชนิดยา ซึ่งแมน ได้รับการช่วยเหลือล่าจาก เนาะซีโนฟาร์มจากประเทศจีน เนาะ แอสตราเซเนกาจากองค์การสหประชาชาติเนาะก็คือ ยู เอ็น แล้วก็ ไฟเซอร์ เนาะไฟเซอร์ก็ เช่นเดียวกันเนาะ ไฟเซอร์ก็เช่นเดียวกัน จากสหรัฐอเมริกา จากสหประชาชาติ เนาะ อันนี้ก็ถือว่า ข้าพเจ้าก็คือแสดงความขอบอกขอบใจ ต่อบรรดาประเทศ ก็คือองค์การสหประชาชาติ องค์การสากลได้ให้ความช่วยเหลือ แก่ ประเทศสปป.ลาว ได้ทักได้ฉีดวัคซีน อย่าง อ่า ก็ถือว่าอย่างสมควร เนาะ เทียบใส่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า ตอนนี้ก็ถือว่าอยากว่าได้ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนาะ อันนี้ก็แสดงถึง ความมีน้ำใจไมตรีจิตของบรรดาประเทศต่างๆก็คือบรรดาองค์การสากล เนาะ ได้ให้ความ ช่วยเหลือ บ่หัวไม้หัวมือบ่เพียงแต่ว่ายาวัคซีนฮอดอุปกรณ์ ต่างๆเนาะ อันน่ะ เอายามาให้แล้วเอาอุปกรณ์การปิ้นปัวต่างๆทุกอย่างแม่นเอาช่วยเหลือ เนาะช่วยเหลือล้าๆ ก็ยังเพื่อเห็นความสำคัญของการระบาด อยู่ทั่ว ไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ว่า อัน ก็ยังบ่ทันเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจถือว่ายังอยู่ใน ความหมายก็ถือว่าในประเทศที่ว่าด้อยพัฒนาเนาะ ด้อยพัฒนาอยู่ บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จึงค่อยมีการ ระดมการช่วยเหลือยุกยาต่างๆมาให้เนาะ บ่แม่นแต่ยุกยาฮอดอุปกรณ์ แพทย์ต่างๆครบถ้วน เนาะให้ เพราะว่าแต่ประเทศ จีนประเทศเวียดนามประเทศไทย องค์การสหประชาชาติประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศเยอรมันและประเทศอื่นๆญี่ปุ่นประเทศอื่นหรืออยากว่าเกือบ ครบ ประเทศที่ว่าเจริญเจริญแล้วเพิ่นให้การช่วยเหลือ ยกตัวอย่างประเทศไทยเพิ่นก็ให้ช่วยเหลืออุปกรณ์การแพทย์ ประเทศเวียดนามก็ให้อุปกรณ์การแพทย์ประเทศจีนก็ให้อุปกรณ์การแพทย์ทั้งให้ยาวัคซีนพร้อม วัคซีนพร้อมเนาะประเทศอเมริกามันก็ให้อุปกรณ์การแพทย์แล้วก็ยาวัคซีนพร้อม องค์การสหประชาชาติก็ให้ออสเตรเลียก็ให้เนาะ อันนี้อยากว่า หลายๆประเทศแล้วให้การช่วยเหลือสนับสนุนเนาะ อย่างนี้ว่าเรื่องอยู่อุดร อยู่อุดรเพิ่นก็เป็นประเทศที่ว่านอนอยู่ในประเทศที่ว่าเจริญแล้ว สำหรับเพิ่นจึงขอเพิ่นบ่ต้องการการช่วยเหลือ จากบรรดาประเทศอ้อมข้างหรือว่าองค์การสหประชาชาติเพิ่นก็ได้ มีการ อันนั้นซื้อจัดซื้อเอาเอง แล้วก็มาฉีดให้พลเมืองของเพิ่น บ่ว่าแต่พลเมืองคนไทยพลเมือง ต่างประเทศก็ถือว่ามีเงื่อนไขได้ฉีดหมดทุกคน เพียงแต่ว่า ยุกยาหันมันก็ มันยังมาบ่ครบเนาะมาบ่ทวงบ่ทันเพราะว่า มันปลาสาวประชากรเพิ่นมันหลายเจ็ดสิบกว่าล้าน เนาะ ส่วน ปัจสปปลาวหันมีเจ็ดล้านเนาะ เนาะเพิ่นก็มีมียุคมียาจากประเทศต่างๆช่วยเหลือ เนาะเฮาจึงค่อยมีโอกาสได้ฉีด ได้ซักกันเนาะจึงค่อยว่า ก็ถือเป็นนโยบายรวมของ อันสากล ถือว่าประเทศสปปลาวถือว่าบ่เพียงแต่ฉีดให้ อัน ชาวลาวสปปลาวเท่านั้นส่วนชาว ต่างประเทศเพิ่นแฮง เอาใจใส่ เนาะ เบิ่งแยง ฉีดให้หมดทุกคน ที่ว่าอาศัยอยู่สปปลาว เนาะ ว่าเป็นคนลาวคนต่างประเทศทั่วโลกแม่นเพิ่นฉีดให้หมด เนาะ อันนี้ก็เป็นนโยบายสากลอันนึง ที่ว่าทุกคนก็ได้ปฏิบัตินำกัน เนาะทุกทั่วประเทศทุกๆประเทศก็ต้องได้ปฏิบัติคือกัน เนาะอันนี้ก็เป็น ระเบียบหลักการรวมอันนึงซื่อๆ บ่ได้เนาะต้องปฏิบัตินำกันเพื่อมิตรไม่เพื่อเป็นมิตรไมตรีจิต ที่ดีต่อกัน ตอนนี้เขาอยู่ในทางลอดองค์มุงเพื่อเดินทางไปหนองคายเนาะ ข้าพเจ้าก็มีโอกาส ได้เดินทางจากอุดรไปหนองคายอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง ก็ถือว่าเป็น อันสิว่าแม่น เวียกส่วนตัวก็ว่าแม่นละเนาะ เวียกส่วนตัว สิบ่เว้าสู่ฟังเนาะเวียกส่วนตัวมีหยังเฮ็ดหยังหั่นน่ะถือว่าเว้ารวมๆว่า คนเฮา ก็ต้องได้ทำมาหากินช่วยกันเนาะในครอบครัวถึงที่แม่น อันว่าอยู่อุดรก็ถือว่าได้ช่วยเวียกซึ่งกันและกัน เพื่อเนาะ เพื่อให้ กิจการหรือว่ากิจกรรมต่างๆอยู่ทางบ้านก็มีการพัวพันกับทาง ประเทศไทยเนาะ มันตัดขาดกันบ่ได้ระหว่างลาวกับไทย มีการ อันพวกพันค้าขาย ต่างๆก็มันต้องมีการพัวพันกันอยู่ตลอดเวลาระหว่าง ลาวเฮากับไทยทั้งนั้นเพราะว่าเฮาก็ที่ว่าข้าพเจ้าอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่อุดรก็ต้องได้มี เงื่อนไข ในการอันเนาะในการพัวพันติดต่อให้ทางบ้านเนาะ อันนี้ตอนนี้เขาก็ เดินทางเนาะมา ฮอดอันศาลเมืองแล้วก็สิฮอดสถานเออก็สิฮอดรางรถไฟ ที่ว่ารางรถไฟมันข้ามทาง เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นจุดอันนึงที่ว่า ยังบ่ทันมีความสะดวกเนาะ เทื่อเพราะว่าทางรถไฟมันข้ามทาง เขาข้ามทางหรือทางถนนเขาข้ามทางรถไฟ เวลารถไฟมาก็จะเป็นต้องได้หยุด ในโอกาสต่อไปหรือว่าในขั้นแผนการต่อไปเพิ่นก็สิมีการ อาจจะเฮ็ดอุโมงค์ลอดคือคือกับนั่นแหละ คันบ่อุโมงค์ลอดก็ถือว่าเฮ็ดสะพานยกระดับ เนาะไปแบบนั้นแล้ว ถือว่า มันจึงก็สิมีเงื่อนไขความสะดวก เนาะในการ เดินในการสัญจร บ่ให้มันได้จอด บ่ให้มันหยุดบ่ให้มีการสัญจรอัน อันคับคั่งเนาะ เวลา อัน มีการ เดินทางหรือว่าในช่วง อันเส้นทางตัวนี้หันก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ ที่ว่ายุทธศาสตร์ก็ว่าแม่นล่ะ เป็นเส้นทาง ทางเดียวระหว่าง อุดรหาหนองคายการขนส่ง นี่แม่นแม่นมีความจำเป็นที่สุด เนาะเพื่อขนส่งไปหนองคายแล้วก็ต้องส่งต่อไป อันสปป.ลาวก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือ แขวงอื่นๆเนาะ สินค้าหรือว่า อุปกรณ์ ก่อสร้างอุปกรณ์ อันเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆที่ว่า นำไป ก่อสร้างอยู่สปป.ลาวอันก็ถือว่าได้ จากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าต้องได้มาผ่าน เนาะคัดของต่างประเทศต้องได้มาผ่านท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็เข้ามา แล้วก็ขึ้นมาหา หนองคายแล้วก็จึงค่อยว่า ข้ามสะพานไปส่งไป เนาะ หรือว่าเนาะ สินค้าที่ว่าทางเหนือทางทางใต้ก็ ส่งไปทาง อ่า อุบลเนาะหรือว่า สะหวันนะเขตเนาะ มุกดาหารสะหวันนะเขต เนาะ แบบนั้นแหละเนาะ สินค้าที่ว่า อ่า อ่าท่าแขกเนาะ นครพนมท่าแขกถือว่าส่วนหลายก็เป็นสินค้าประเภท เครื่องกสิกรรมเป็นสินค้าหมากไม้หมากตอกตอนนี้นะ ถือว่าสินค้าหมากไม้นี่ ส่งมาส่งจาก ส่งจากอันนั้นนะประเทศไทย เนาะ ไปต่างประเทศเนาะส่งจากประเทศไทยไปต่างประเทศหมายถึงว่าไปประเทศจีน ประเทศเวียดนาม แล้วแม่นต้องมาผ่าน ด่าน สะพานมิตรภาพเนาะ นะ นครพนมท่าแขกนี่หมด พร้อมเป็นจุดที่ว่าใกล้โต เนาะ วางระยะหนึ่งนี่ก็เป็นว่าทุเรียน ส่งไป จีนเนาะ ส่งไปจีนส่งมาผ่านเวียดนามเนาะผ่านเวียดนาม แล้วก็ขึ้นไปจาก ที่จริงกับลาวก่อน มาเข้ามาลาวลาวไปตามทางเลขที่สิบสอง ไปหา อันชายแดนเวียดนามแล้วเวียดนามก็ส่งต่อไป ภาคเหนือของเวียดนามเนาะ แล้วภาคเหนือของเวียดนามหัน เป็นชายแดนติดกับจีนก็ส่งต่อไปจีนแล้วก็จีนเพิ่นก็ส่งทางรถไฟเพิ่น ไปให้ แถวมาเก๊าเนาะ เนาะเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งพู้นแหละต่อต่อต่อไปเป็นเพราะว่าเป็นสินส่วนหลายเป็นสินค้า เกษตรเป็นหมักทุเรียนหมักไม้ต่างๆที่ว่ามันต้องการ ความว่องไวแล้วก็รักษาอุณหภูมิให้มันได้ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยแล้วมันมีรถเทรลเลอร์ เขาเรียกรถเทรลเลอร์ตู้เย็นเนาะ รถเทรลเลอร์ตู้เย็นนี่ มันก็รักษาปรับอุณหภูมิไว้ตลอดให้มันสม่ำเสมอเฉพาะว่าเอาสมมุติหมักทุเรียน มันต้องอุณหภูมิมันต้องอยู่ในอุณหภูมิเท่านี้องศา เขาก็ปรับตู้เย็นให้มันได้เท่านั้นองศามีจักรแล่น เนาะตู้เย็นนั้นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง จากจันทบุรีหรือว่าชุมพรมีสองบอนส่วนหลาย เนาะเดี๋ยวนี้กำลังหมักไม้จากชุมพรก็กำลังขนมาจากชุมพรเทเลอร์อันเทเลอร์ตู้เย็นนั้นใส่ได้ประมาณ สามสิบปลายหาสี่สิบ ต้น เพิ่นก็ใส่ใส่รถเทเลอร์มามาฮอด เนาะจากอันชุมพรมาแล้วก็มาฮอด นครพนมเมื่อมาฮอดนครนครพนมแล้ว ชายแดนนครพนมสะพานนั่นแหละมิตรภาพนั่นแหละ แล้วเพิ่นก็ ข้ามไป หา ฝั่งท่าแขก ฝั่งท่าแขกมันมี บอนเขียนทาเขียนเนาะ เขียนทาย เขียนทายเทเลอร์เนาะ ว่าเทเลอร์นี่มันเปลี่ยน หัวเนาะหัวแก่เทเลอร์ไปเทเลอร์ตู้เย็น แล้วก็รถ หัวรถของเวียดนามมันก็ แล่นมามาถ่ายอยู่ท่าแขกกัน ท่าแขกแล้วก็มาหับเอาเอามีแต่เขียนทาย เขียนทายคอนเทนเนอร์เนาะสิว่าเอาคอนเทนเนอร์ ถ้าสิว่าเทเลอร์มันก็เกาะอยู่คือเก่า เพียงแต่ว่าคอนเทนเนอร์หันเป็นคอนเทนเนอร์ตู้เย็น คอนเทนเนอร์ตู้เย็น รักษาอุณหภูมิได้ความเย็นได้ตลอดตามที่ว่าหมักไหม้ หรือว่าวัตถุสิ่งของอยู่ในหันต้องการเท่าใดก็ เป็นปฏิบัติตามนั้น ก็ เปลี่ยน คอนเทนเนอร์หันขึ้นใส่ รถเทรลเลอร์ของเวียดนามเนาะอยู่ท่าแขกหัน เนาะ แล้วรถเทรลเลอร์ของ ไทยก็ฮับเอา อันน่ะคอนเทนเนอร์เป้าเนาะกลับมาคืน ตัวเขาเรียกว่าตัวไม้นั่นแหละแต่ว่าตัวเก้าตัวเป้าเนาะ ให้ เพราะนั่นแหละ ส่วนเวียดนามก็มันแก่คอนเทนเนอร์ตัวที่ว่า อันมีหมากไม้หันไป เนาะ มีหมากไม้หันไป ผ่านเส้นทางเลขสิบสอง ของลาวเนาะ เนาะ แล้วก็ไปฮอดชายแดนแล้วก็เข้าเวียดนามเข้าเวียดนามแล้วก็ขึ้นไปเหนือ ขึ้นไปเหนือสุดชายแดน อันเวียดนาม เนาะ แล้วก็จึงค่อยว่า ข้าม ด่านเพราะว่าเวียดนามกับจีนนี่ อันมันติดกันทั้งบ่แม่นติดกันทั้งทั้งดินทั้ง ทั้ง เนื้อที่ดินเนาะ ถือว่าเขาก็เปลี่ยนทายกันอยู่ชายแดนนั่น เนาะบอกบอกไม้ก็ส่งให้เขาก็เอาขึ้นใส่ อัน รถไฟแล้วก็ แจกจ่ายเนาะ อันนี้แม่นวิธีการอันนึง ของการขนส่ง เนาะหรือว่าขนส่งระหว่างประเทศ เนาะการขนส่งระหว่างประเทศ เนาะระหว่างลาวไทยเวียดนามจีน ตอนนี้เนาะ เนื่องจากว่า ทางรถไฟ ลาวจีน ยังบ่ทันสำเร็จแต่ว่าก็ใกล้สิสำเร็จแล้ว ภายในท้ายปีนี้ถือว่าก็สิได้ เป็นรอบปฐมฤกษ์ในการ แล่นรถไฟความไวสูง ลาวจีนต่อไปก็สินค้าต่างๆก็สิจำนวนหนึ่งก็สิส่งทาง ไทยแล้วก็ข้ามมาเวียงจันทน์ นครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นทางรถไฟแล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วก็ ส่งไปจีน เนาะ อันนี้ก็เป็นการกระจายสินค้าอันหนึ่ง ของระหว่างประเทศ ให้แก่ ซึ่งกันและกัน ระหว่าง จีนลาวไทยแล้วก็ฮอต สากลพูดแล้วเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่า อันมีทะเลเนาะมีท่าเรือใหญ่ มีท่าเรือระดับสากล จึงว่ามีความง่ายในการ เส้นทางก็มีความง่าย ในการขนส่งเส้นทางได้มาตรฐาน ระดับมาตรฐานสากล การขนส่งก็สะดวกปลอดภัย แต่จึงค่อยว่ามันก็เป็นทางลัดอันนึง ซึ่งว่าจะส่งไป จากประเทศจีนหรือโดยจากลาวหรือจาก เวียดนามมัน ไปสู่ประเทศ อาซีกลาง หรือว่าเออโรปเนาะอาซีกลางก็หมายถึงนับแต่อินเดียจนฮอด อาหรับแอฟริกาต่างๆพุ่นละฮอดแอฟริกาอีก ประเทศอาหรับต่างๆก็ถือว่าเป็นอาซีกลางตะวันออกกลางเนาะ กับเออโรป แล้วก็ว่าสินค้าบางอย่าง ที่ว่ามาจากประเทศจีน มาจากประเทศ